ปาฏิหาริย์รักษาโรคหืดและตาบอด หม่อมหลวงปารสรตี เป็นหอบหืดมานานหลายปี ในไม่ช้า หลังจากที่กลับมาที่ปุตตปารตีแล้ว ท่านไสบาบา ก็หยิบเอาลูกแอปเปิลลูกหนึ่งออกมาจากอากาศ โดยการโบกมือตามเคย แล้วก็บอกให้เขากินเสียจะได้หาย พอเขากินแล้ว ปรากฏว่าตั้งแต่นั้นเขาก็หายจากโรคหืดเด็ดขาด ไม่ได้เป็นหืดอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็เป็นเวลาล่วงมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว แต่เขากล่าวว่าปาฏิหาริย์ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในตอนยุคแรกๆที่เขาทราบนั้น เห็นจะเป็นเรื่องของคุณแม่ของเขานั่นเอง คือคุณแม่ของเขาเป็นโรคริดสีดวงตา ตาบอดสนิทเลยทีเดียว ในตอนที่ครอบครัวของเขาพบท่านไสบาบาในครั้งแรกนั้น ท่านไสบาบาได้รักษาตาคุณแม่ของเขาโดยวิธีง่ายๆ แบบที่พระเยซูรักษาคนตาบอดโดยใช้ดินเหนียว บางทีก็ใช้น้ำลายของตนเองบ้าง ส่วนท่านไสบาบา ท่านใช้วิธีการเอากลิ่นดอกมะลิไปปิดไว้ที่ดวงตาของคุณแม่ของเขา แล้วก็ตรึงให้มันอยู่กับที่โดยใช้ผ้าพันแผลปิดไว้ ในวันรุ่งขึ้น ท่านก็เปลี่ยนกลีบดอกมะลิ เอากลีบใหม่ปิดแทน แบบนี้เป็นเวลาสิบวัน และบอกให้คุณแม่ของเขาไปร้องเพลงพระชันทุกๆวัน พอหลังจากครบกำหนดสิบวัน เมื่อท่านเอาผ้าพันแผลออก และเอากลีบดอกมะลิออกในวันสุดท้าย ก็ปรากฏว่าตาของมารดาของเขาหายบอด และสามารถกลับมาเห็นได้อย่างแจ่มชัดเลยทีเดียว หม่อมหลวงปารสรตีบอกข้าพเจ้าว่า หลังจากนั้นคุณแม่ของเขาก็ตาดีมาตลอด จนกระทั่งถึงแก่มรณกรรม ซึ่งเป็นเวลาสิบปีหลังจากนั้น ต่อมาได้แก่หม่อมหลวงจี เวนกามุนี บุคคลผู้นี้เป็นบุคคลสำคัญในวงการอุตสาหกรรมปุ๋ยในมัทราช ข้าพเจ้าได้คุยกับเขาเกี่ยวกับประสบการณ์ของท่านไซบาบาในระยะแรกๆ ต่อมาเมื่อเขาได้ถึงแก่ความตายไปแล้ว ลูกชายของเขาชื่ออิสวระ ซึ่งเป็นสาวกที่เลื่อมใสท่านไซบาบาอย่างมากเหมือนกัน ก็ได้ดำเนินธุรกิจของครอบครัวของเขาต่อไป ท่านไซบาบา ซึ่งในตอนนั้นยังอยู่มัทราช มักจะใช้เวลาส่วนหนึ่งอยู่ที่บ้านของนายเวนกตมุนีผู้นี้เป็นประจำบ่อยๆ หม่อมหลวงเวนกตมุนีเป็นคนที่ซื่อสัตย์และเป็นคนที่พูดอย่างตรงไปตรงมา ข้าพเจ้าสังเกตว่าโดยมากเขาไม่ค่อยขยายเกินความจริง และโดยมากมักจะพูดน้อยกว่าความจริงเสียด้วยซ้ำไป ข้าพเจ้าได้พบหลักฐานแน่นอนเมื่อข้าพเจ้าตรวจสอบหรือเช็คเรื่องราวที่เขาเล่า กับคนอื่น ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สงวนคำพูดและพูดไม่เกินความจริงเลย เขาเป็นคนระมัดระวังในคำพูดมาก คือไม่ค่อยขยายความให้เกินความจริง เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องอีกสักเรื่องหนึ่ง ในบรรดาเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยเกี่ยวกับท่านไซบาบา ซึ่งเขาได้บอกให้ข้าพเจ้าได้ทราบดังต่อไปนี้ ปาฏิหาริย์ การหยิบของออกจากทราย และวงจักรที่ส้นเท้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เขาเริ่มได้ยินข่าวแปลกประหลาดเกี่ยวกับเด็กมหัศจรรย์ผู้นี้ ในหมู่บ้านอันธรประเทศ ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของบรรพบุรุษของเขา เขาจึงตกลงใจว่าจะไปดูด้วยด้วยตนเองว่าข่าวนั้นมีความจริงมากน้อยเพียงไร ในวันแรกที่หม่อมหลวงเวนกตมุนีไปถึงที่ปุตตปารตีนั้น ท่านสัตยาไซบาบา ตอนนั้นท่านมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ได้นำเขาพร้อมคณะอีกไม่กี่คนไปที่หาดทรายของแม่น้ำจิตราวดี ในขณะที่กำลังนั่งคุยกันอยู่นั้น ท่านไซบาบาก็เอามือล้วงไปในทราย และหยิบขนมหวานออกมาส่งให้พวกลูกศิษย์กำมือหนึ่ง และบอกเขาเอาไปแบ่งกันกิน หม่อมหลวงเวนกตมุนีบอกว่าขนมนั้นยังร้อนๆอยู่ คล้ายกับว่าเพิ่งเอาออกมาจากเตาไฟฉะนั้น เขาบอกว่าเขาต้องถือไว้ในมือชั่วคราว เพื่อให้เย็นก่อนที่จะกินได้ นับจากนั้นเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นนี้ไม่ใช่เป็นการเรื่องการเล่นกลอะไรอีกต่อไปแล้ว เขาได้อยู่ที่หมู่บ้านนั้นต่อไป หวังว่าจะได้เห็นปาฏิหาริย์อื่นๆอีกนอกจากนั้นบ้าง ซึ่งเขาก็ได้เห็นสมตามความประสงค์ เขาบอกว่าตอนนั้นข้าพเจ้ายังเป็นเด็กหนุ่มอยู่ มันเป็นเรื่องที่สนุกกันมากทีเดียว เขาข้าพเจ้าเคยไปว่ายน้ำกับท่านไซบาบาและคนหนุ่มอื่นๆอีกหลายคนด้วย และตอนนั้นเองข้าพเจ้าได้เห็นสังกุจักระบนส้นเท้าทั้งสองของท่าน ข้าพเจ้าคือผู้เขียนจึงถามว่าสังกุจักระคืออะไร ข้าพเจ้าก็ได้อธิบายว่าสิ่งนี้เป็นรูปวงกลมเป็นวงจักรซึ่งมีมาพร้อมตั้งแต่เกิดทีเดียว ชาวฮินดูเชื่อว่าเป็นเครื่องหมายของบุคคลผู้อวตารลงมาจากสวรรค์ คือแบ่งภาคมาเกิดจากพระผู้เป็นเจ้า บุคคลเช่นนี้จึงมีสังกุจักระอยู่ที่ส้นเท้าทั้งสองข้าง